ป่าได้มีตาหลายตาป้าบอกว่าไปดำพนาซอยหน้าเสียดแล้วจางมาสลาอานีแล้วสลาอินี่ต่อฟังเด้อคุณพ่อเลี้ยงสันลาอิเป็นเน้นหน่อยไปเรียนเอากาลนิทิติเรียนบอดใดในคู่บาตำนี้คู่บาตินางให้เสียเสียน้ำอีจิกับปิกาใส่ละขันไถไปกินตีหูมันลี พ่อใหญ่สีเราไปยามลีพ่อสาวบ้านมีไว้กำลังดินดีเสือได้กิ่งมาลีอายุสิบสี่ลมกับพัดเดอละแมนวีวีเท่าทิศสีจูงแขนเข่าลีฟาดเอาสองทีจนว่าเท่าทิศสีในเริ่มยามหอดลี
หมอลำสมคิดนะครับเป็นหมอลำคู่ภาษาไทยนะครับ <laughs> ฮอดสละอีแล้ว
อาบังไฟสำหรับปีสามพร้อมแล้วแต่ว่าอยู่ในระห่วงระวังจูดบ่ได้เพราะว่าเขากำลังรับน้องอยู่เพราะฉะนั้นแบกไว้ซะก่อน
บ่แมน เชียงบินสิคืน
รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามบังไฟเจ้าแบกไว้ซะก่อน เอารับต่อเฮา
ไปสละอีแล้ว
ยังสลาย
<laughs> เป็นหมอลำคู่ภาษาไทยนะครับ
พ่อใหญ่ให้เราเอาเมียไม่ซื้อว่าท้องใสเราละชวนกันไปนอนนาเลี้ยงไก่เถียงกาเถียงบ่อใหญ่มุงหญ้าสองไผ่เซิงกันบาดใดเห็นแต่ขาไวๆกินต้มไก่ใส่หัวสิงไข่ละจนเข้าบาดใดมีแห้งบากใหญ่ เอาเมื่อนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนมือสันวันดีรับน้องเป็นโครงการโดยท่านว่าที่คณบดีในสมัยหน้านั่นคือท่านอาจารย์ชุมเดชเดชพิมลของเฮาเป็นว่าที่ด็อกเตอร์แล้วก็เป็นว่าที่รองศาสตราจารย์ศิลปินแห่งชาติตำแหน่งเหล่านี้สิมอบให้ท่านผู้เดียวในระยะเวลาเจ็ดปีสิมอบให้ท่านสู้ตำแหน่ง
ว้า
กะธรรมดาละเด้อเธอว่าเมื่อนี้โลกเสียโลกหาเธอรู้จริงกะทำตอบจอบด้วยคำพระเจ้าประทานให้ว่าแต่ใดสมละเด้อสมกับผู้คิดได้ศรัทธาใหญ่ใจบุญ เจ้าผู้เปลี่ยนหมอลำสิโองั้นลำให้ขอให้มีแนวใดพระราชูขันโยทรงอานิสงส์ทรงให้พระราใดหวมกันเด้ออาจารย์เด้อ เมื่อนี้นั่นคุณพออยากฟังหยังใช่ผู้เป็นหมอลำสิโองั้นลำให้สาธุเด้อขอให้มีแนวใดพระราชูขันโย ทรงอานิสงส์ทรงให้พระราใดหวมกันให้ เออเมื่อนี้นั่นคุณพออยากฟังอย่างเจ้าศรัทธาพอใจไปตกลงทั้งสองข้างเจ้าศรัทธาไปจ้างเปลี่ยนเงินหลายบาทเพื่อให้ญาติพี่น้องหลายบ้านเพื่อนอยากฟังเมื่อนี้นั่นหากสมคิดล้ำบอดีหากผมผิดพลาดพังอภัยโทษหลายๆอย่าสุมีคำจ่าด่ามาผมขอไว้
เอ๊ะ ว่าบ่เป็นหยัง นั่นละ
ลำบันได้อยากให้คนย่อยองลือสาคันไว้ฟังจังอาสารับจ้างปะจันนาว่าแม่หญิงดีส่วนนั้นมันบ่เทียงเสมอไปดอกแม่ใหญ่ลังเถื่อดีเกินเขาลังเถื่อเฮาเสียแต้ม ค่อยทะแนนเด้อวันนี้ไผสิดีให้ลอง เบิ่ง เลือกแต่หมอถอดดามสิมาแล้ว ให้เบิ่งเอาว่าคุณยาย โอ้ยนอโอ้ยนอ โอ้ยละนา อ้าว ของก็มีแท่แรกนี่แหละเบิ่งหมอลำอยู่ทางหลัง
เฮ็ดหยังแปลกๆเนาะเลี้ยงสูงเป็นจีละ
อาจังว่าเมื่อนี้เป็นวันเตาเอาบุญคนพอแม่นแม่นไผ่ก็อยากพอพบหน้าสมคิดน้อยสารลือเสียงคนแตกเอินเออว่าเป็นรูปสันใดมาซื้อเสียงดังไก่พันวดีลำแถผู้ลังคนกับพันยากเกณฑ์หน้าภรรยาเมียมิงผู้จังใดกะที่ใดความเกี่ยวไปซ่อนไปทั่วทีบทั่วแดนแต่นอ <laughs> ขอสวัสดีทุกท่านทุกท่านที่เข้าลบผู้มีศีลธรรมดีเกียรติสูงลงป่าผมขบันทำไหว้พาดก่อนยกเงินอาจารย์อาทิตย์มานั่งข้างหน้านี่ ขอสิสัมผัสเจ้าไปน้ำ
บอบอรับไปรถ บอปะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าสามคนได้เห็นแล้วใหญ่ไปหาเขาจะเปลี่ยน
เอาไปทางเดินดงสลาเขา
เฮ้เฮ้ สายสาย
หมอลำคณะนี้เพราะเป็นหมอลำสียืนนะครับเป็นหมอลำสีนั่งมีความเสงี่ยมเจียมตนเรียบร้อยนะครับอวัยวะส่วนอื่นติงได้นะครับแต่ว่าขาให้นั่งอยู่กับพื้น
เป็นหมอลำ เอา
ให้เกียรติพระแม่ธรณียืนขึ้นย่านเพิ่นซองเบื้องหามเบื้องดาก
เพราะฉะนั้นเอา
ขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์สมเด็จทั้งพี่นี่นะครับเพราะว่าจะให้ล่ำเป็นตัวอย่างลูกศิษย์ลูกหา ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนเพราะฉะนั้นไม่ต้องสอนดอกเฮ็ดเป็นตัวอย่างมันหลดไล่วิชาใดกระชัง เอาหีนั้นล่ะพวกเอาหันนี่เว้าซ้ำนั้นเข้าป่าเวหนและเห็นบนละเวหาดอกดวงถึงฟ้าละบาและเห็นลมพัดฝ่าผู้ไหลให้มาเป็นครูลำแรกโยผู้ไหลให้เขาลังหกดังตมตมผู้ลมพัดมาไกลขีฟ้านั้นมันไหลลอยละเล็ดลังมาหุ้มตอนมันเป็นพันเป็นเสียวผู้ไหลให้ริ้วไหลแลนไหลแลนไหลแลนพัดออกไปรอละแผ่นแผ่นแผ่นผู้ไหลออกลังข่าวเพราะเป็นก้อนซอเขียวขีฟ้านั้นมันละไหลอเลี้ยวเกี่ยวเกาะไก่ใหญ่ยังเห็นอดมเมียเห็นอดมพอเห็นตามีโคบาผู้ลังมาหุ้มตอนมีโคฝ่าผู้ไหลแห่มายาวยาวมีโคฝ่าไหลแห่มายาวยาวเบิ่งมันหันนะเจ้าเจ้าเห็นหน้าเบิ่งดาวสีหน้านวลคนอ้วนหีใหญ่เอาคุยเทิน เอาอันนี้ มาจากกะหะเก่าเรื่องกูรู้บาเบา บาเบาได้ยินข่าวว่าว่าพุทธหาน้องมิงมอนไอ้ห้องเท่ามันกะแม่นเฮงหอนหอนที่กะนิ่งหาจิตกัดสันหลันจวนหวนหีพี่มังบังไฟขึ้นในขณะนี้เป็นบังไฟของปีไหนครับ
สองร้อยชวน
เป็นบังไฟของปีสามสองร้อยขึ้นนะครับตอนนี้มหาวีกำลังทำพิธีปลุกเสกเป็นเจ้าพิธีในการ
ผู้ใดสิเล่นนะผมพันหนึ่งมาเลยเลย
กูละเบาวัดสุดอยู่บอกสันดานนี่ก็ได้เป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกบังไฟบังไฟขึ้นสูงนะครับน้ำหนักโดยเฉลี่ยบังไฟประมาณอ่า สองจุดห้า ปอนด์นะครับบวกหางอีกประมาณสี่ขีดนะครับเมื่อมือออกเบิดแล้วบังไฟเลยหางนี่สิท่วงกระลงเฮ็ดให้มีน้ำหนักทวงเวหาอากาศเฮ็ดบังไฟลงซาครับ
ปลุกเสกโดยมหาปิด
อ่าถ้าพร้อมแล้วแจ้งการ
คณะรับน้องอาจารย์อาจารย์รู้อาจารย์รู้
จ้า
เจ้า ให้น้องเบิ้งบังไฟในเด้อในระหว่างที่รับน้องเนี่ย
ผมรับพนันห้าร้อยบาทบ้างนี้สองร้อยขึ้นครับ
มหาวีพร้อมยังมหาวี
โอ้ยเขาบอกให้มีการพนันดอกนักศึกษาบักฮาในกระไดเฮ้ย
สร้าง
โอ้ยแอบเสื้อกันเลย
อธิบดีการมาเห็นหรอก
โอ้ยกูเราจะได้ตูดหนีจูดบังไฟหางนี่ให้จูดบังไฟจังไรก่อนนะครับ
เออ
ตาไหลผมเป็นจากไหล
โอ้ยกูนายดิ สำหรับบังไฟเป็นมีบังไฟที่มีสันฐานทรงกลมนะครับ ถ้าเฮ็ดเสียนใส่กันใส่ล้อใส่เผาดีๆอาจจะแล่นเร็วกว่ารถโรลส์รอย อ่ะพร้อมแล้วบ่ครับพร้อมแล้วบ่มหาวีครับ ขั้นพร้อมแล้วให้หำยานนะครับ โอ้สัญญาณ
โนโน
โอ้วันพร้อมนะวันพร้อมที่จูดบังไฟเอาเลิกเอาใช้ก่อน ไฟสามสิบวิเกียรคักแมมเถอะเนาะ
ให้ผมไปก่อน
วุ่นละวุ่นวาย สำหรับบังไฟตะไลได้รับการสนับสนุนจากโอ้
อ้าว ที่ทักว่า
โอ้ เป็นบังไฟที่ขึ้นซื้ออีหลีนะครับบ่ได้ขึ้นง้อเลยนะครับ
ตอนนี้เอาสุดแล้วนะครับตอนนี้กำลังเปิดก๊อกสองนะครับแต่ไรเออบังไฟ
ตอนนี้ กำลังอวยลง
บังไฟปีสามเปิดก๊อกสองตอนนี้กำลังหันหัวลงแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังหันหัวลงนะครับเปิดก๊อกสามหันหัวลงอ้าว เอ่อตอนนี้หางกับลำตัวอยู่ในระดับ
ที่เป็นบังไฟที่ติดกองดำไปที่ป้ายมันนั่นนะครับเพื่อคำนวณเส้นทางการเดินทางของบังไฟนะครับ
เอ่อตอนนี้อยู่ที่ท่าที่หัวสักนะครับหัวลงนะครับตอนนี้บอท่านได้เบเบนะครับ แต่ว่าเวลาที่สิจ้ามาจ้าจิจ้าได้นะครับ
โอ้แม่มันยัง
ภาษาเขา
โอ้ติ
ตอนนี้อยู่เมฆสีเทาขาวด้านซ้ายนะครับ
โอ้นะครับ สำหรับบังไฟของปีสามนะครับเศษชิ้นส่วนให้เป็นน้ำเอายุกกมลาใสนะครับเป็นประเมินไว้ยุหันพระวจิคามฝากซี่หลักคามมันเคยนุ่นไปทั้งพุ่นนะครับ
กรรมการได้
อาจารย์อาชาเจ้าอย่าเพิ่งยั้งมันอีกถอยนี่ไปก่อนแปดสิบวินาทีนะครับบังบังไฟปีสามแปดสิบสี่วินาทีบังไฟปีสี่แปดสิบวินาทีบังไฟปี
กรรม
สอง ยี่สิบเอ็ดวินาทีนะครับเพราะว่าเป็นบังไฟที่ผ่านการควบคุมโดยท่านอาจารย์อาชาพาลีนะครับ เห็นงาไหมเนี่ยมาได้มาตำเห็ดมือหล่น
เอาหันนี่เอาหีนั่นเอาหันนี่หันแล้วหันนาพวก
โอ้ยพี่ มูเจ้าไปทั้งสองคน
ซอยซอยหีบะหมอยเขาว่าหีโลนแต่พอพ้นเขาว่าแต่จำพรรษา
ผมมือ
ก่อนที่จำพรรษากับมาแห่เทียนก่อนเด้อแต่เลย
เออเจ้าคุณพอสัทธา
โอ้ยเอารับไปไม่ได้สอยอีก
เอาเด้อแม่เอาเด้อพอเอาอีกเอาอีก เอาหันนี่แหละบอกตอนนั้นสากอนนอละได้บัลละใหญ่นี้ท่านต่อเติมตามเรื่องสิเหลือมขอรอฟังบ้านไม่สัตว์ไทยละพี่น้องฟังต่อกันโลด